สวัสดีค่ะ มาพบกับชาว ราศีอีก นะคะ ของปีใหม่เดือนมกราคม 2566 นะคะพบกับชาวราศี ตอนนี้จะมาคุยเรื่องชาว ราศี กรกฎ นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่เหมือนลัคนานะคะที่เคยพูดไปหลายครั้งแล้ว นะคะ จากที่เขาลงกันนะคะลัคนานั้นไม่ใช่นะคะลัคนาก็คือโหรต้องผูกดวงจากเวลาเกิดของเจ้าชะตาถึงจะเป็นลัคนาได้อันนี้เป็นชาวราศีซึ่งเขาดูคนทั่วโลก นะคะเขาจะใช้ดาวอาทิตย์เนี่ยจับเป็นลัคนาคนที่เกิด วันที่15กรกฎาคมถึง14สิงหาเป็นชาวราศีกรกฎนะคะคนคนนี้ดาวอาทิตย์เขาจะอยู่ ในราศีกรกฎ นะคะเขาก็เลยเอามาพยากรณ์นะคะพยากรณ์ชาวราศีแต่จริงๆมันก็แม่นนะคะมันมาแม่นเป็นบางส่วนที่กว้างๆมันจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตตามดวงดาวได้นะคะเรามาพูดถึงดวงดาวในชาวราศีเลยนะคะ นี่ปีใหม่ 2566 เนี่ย ที่ผ่านมาเป็นปีขานนะคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะยังไม่เปลี่ยน ขานเป็นเถาะนะคะยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเราดูจากปฏิทิน100 ปีเนี่ยพอเดือน1มกราเขาจะเปลี่ยนแล้ว แต่โหรเขาไม่เปลี่ยนนะเขาจะเปลี่ยนวันขึ้น1ค่ำเดือน5ก็คือเดือน5คือเมษายนนะคะเมษายนเป็นวัน ปีใหม่ของไทยเราก็คือสงกรานต์นั่นเองนะคะ เดือน5เนี่ยก็จะใช้เป็นจันทรคติทางจันทรคตินะก็คือเดือนอ้ายเดือนยี่นี่เองแหละ นะคะก็เลยจะต้องให้ทราบกันแล้วนะว่าที่จะเปลี่ยนปีเนี่ยค่ะ ปีเถาะเนี่ย นะคะจากขานน่ะมาเป็นเถาะเนี่ยก็คือเดือนเมษานะคะตอนขึ้น1ค่ำ นะขึ้น1ค่ำเลย นะคะเดี๋ยวก็จะมาบอกว่าจะเป็นวันไหนเดี๋ยวค่อยจะมาไลฟ์สดใหม่ นะคะจะต้องอันนี้จะต้องทราบฉะนั้นเด็กที่เกิดเนี่ยมกราเนี่ย2566อ่ะมกรากุมภามีนาต้นเมษาเนี่ย เขายังเป็นปีขานอยู่นะคะอันนี้ต้องทราบ นะคะอันนี้ต้องทราบกัน นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในเดือนมกราคมเนี่ยค่ะ มีดาวย้าย ราศีเนี่ยดาวอะไรบ้างนะคะคือดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายทุกกลางเดือนอยู่แล้วแหละนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าใน ราศีมังกรเนี่ย ก็คือวันที่15มกรานะคะ นะก็จากอยู่ที่ ดาวอาทิตย์จะอยู่ที่ราศีธนู มานะคะตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วก็จะย้ายก็คือ เข้าราศีมังกร คือวันที่15มกรานะคะแล้วจะมีดาวศุกร์ เนี่ยเขาจะย้ายจากราศีมังกรเข้า ราศีกุมวันที่25มกราอันนี้ ก็ ดาวพวกนี้ค่ะจะมีผลกับ ชะตาของแต่ละราศีของแต่ละคนนะคะ ส่วนดาวที่เดินวิปริตเขาเรียกดาวเดินวิปริตปกติเนี่ยดาวอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย เขาจะเดิน1เดือนต่อ1ราศีอยู่แล้วแต่ดาวอาทิตย์ก็จะเดินปกติเขาจะไม่มีการเดินวิปริต นะคะพุธกับศุกร์เนี่ยปกติเนี่ยเขาก็จะเดินใน1ราศี1เดือน นะคะกับอังคารเนี่ย พอเขาเดินวิปริตปั๊บเนี่ยเขาอาจจะเดินช้าลงอาจจะเดินเร็วอาจจะอยู่ใน ราศีไม่ถึงเดือนหรือว่าเลย1เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกดาวเดินวิปริตอันนี้ก็จะมีผลกับชะตาของแต่ละคนเหมือนกัน นะคะดาวที่เดินวิปริตนะคะในเดือนมกราคม นะคะก็ยังจะเป็นดาวอังคารอยู่ดาวอังคารเขาจะพักองศานะคะอยู่ในราศีพฤษภอยู่ คือพักเนี่ยหมายถึงหยุดนิ่งเหนื่อยเหนื่อยก็หยุดพัก นะคะก็คือถึงวันที่16มกราคมนะคะ2566ดาวอังคารจะเดินปกติละ นะคะแล้วก็จะมีดาวพุธดาวพุธก็พักอยู่ นะคะ ถึงวันที่8มกราคม2566เดี๋ยวพุธจะเดินปกติ นะคะจะมีดาวศุกร์อีกศุกร์ก็เสิร์ชก็คือเดินเร็ว นะคะเดินเร็วคือทำอะไรมันจะไวขึ้นเร็วขึ้น อยู่ที่แต่ละภพ นะคะ เขาจนถึงวันที่22มกราคม2566ก็จะเดินปกติเสาร์เหมือนกันเสาร์นี่ก็อยู่ในราศีมังกร2ปีครึ่ง ใช่ไหมคะ2ปีครึ่งเนี่ย เสาร์เนี่ยเขาเดินผิดปกติช่วงนี้อยู่ลูกพิษด้วย นะไอ้ความหมายของลูกพิษเนี่ยมันก็จะมีผลกับชะตาของแต่ละคนว่าอยู่ในภพไหนเหมือนกันใช่ไหมเสาเสิร์ชช่วงนี้เสาเดินเร็ว นะคะถึง31มีนา นะคะ2566ในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ก็ทุกครั้งค่ะจะมาบอกเรื่องดาวย้ายอะไรอย่างนี้ทุกครั้งนะคะในเดือนนี้จะมาเปลี่ยนไม่เหมือนเดือนที่แล้วก็คือ เดี๋ยวจะกลับกล้องเข้าไปในจักรราศีแล้วก็ให้เห็นดวงดาวนะคะให้เห็นดวงดาวจะได้ทราบว่า ดาวอันนี้ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนไม่ต้องมาฟังอาจารย์พูดอย่างเดียวแล้วก็คิดไปด้วย ไม่ต้องละค่ะพอดีจะกลับกล้องมานะคะจะทำอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยค่ะ ที่ทุกเดือนนะคะจะมาลงใน ชาวราศี ทั้ง12เดือนให้ฟังกันนะคะคือยังไงก็แล้วแต่ก็ กดติดตามนะคะกดแชร์ให้ อาจารย์พรชนันท์ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องเข้าไปในจักรราศี นะคะนี่ค่ะมาถึงเห็นไหมคะ จะเขียนไว้เลยนะคะ ไม้ที่เป็นไม้ครูนะคะมีเขียนยันอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาชี้เอาปากกามันก็ไม่สวยงามใช่ไหมเนี่ยค่ะ ชาวราศี กรกฎ เห็นไหมฮะดาวนี่เขาก็เดินตามนี้อยู่แล้วเห็นไหมอังคารก็ยังอยู่ เห็นไหมฮะเมื่อเดือนที่แล้วก็ยังอยู่ราศีพฤษภมฤตยูก็ยังอยู่ราหูยังอยู่ พฤหัสยังอยู่เสาร์ยังอยู่แต่ดาวอาทิตย์เขาจะย้าย จากราศีธนูมาราศีมังกรในครึ่งเดือนดาวศุกร์ก็จะย้ายละใช่ไหมฮะ ทีนี้ในการดูเนี่ยค่ะก็ดูตามดาวนี่แหละนะคะเพื่อที่จะ ให้มันมีความขยายความมากขึ้นเนี่ยก็เลยใช้ในรูประวางมาดูเรา นะคะ ราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็น ธาตุน้ำเขาเป็นธาตุน้ำเขาเรียกว่า แม่ธาตุน้ำที่ใหญ่คือน้ำในทะเลอะไรอย่างเงี้ย นะ คือคนคนนี้เขาอยู่ในภพพันธุของ ดวงโลก นะคะเขาอยู่ในภพพันธุของดวงโลก เขาจะเป็นคนแบบโอนอ่อนผ่อนปลนกับคนใจดีขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยขี้น้อยใจเจ้าน้ำตาอยู่ในภพพันธุคือจะเป็นคนแบบ ดูแลครอบครัวดีรักครอบครัวเป็นคนชอบดูแลคนเนี่ยความหมายของดาวจันทร์ในหลักของโหราศาสตร์นะคะ ใจดี ตามน้ำตามน้ำไปเรื่อยตามน้ำไปเราก็บางทีเกิดเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ย มันกลั้นไม่อยู่ไงความเป็นน้ำเห็นไหมความเป็นน้ำเนี่ยเขาก็เลยไปสะเทือนจิตใจ จะเป็นคนเจ้าน้ำตาคนอ่อนไหวง่ายคนราศีกรกฎ เขาจะเป็นแบบนี้นะรักครอบครัว ดูแลครอบครัวดูแลคนอื่นดีนะคือสภาพของน้ำเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเขาก็จะเป็นสภาพนั้นใช่ไหมก็คือตามน้ำอ่ะเขาเรียกว่าตามน้ำหลักโหราศาสตร์ไทยใช่ไหมถ้าอยู่ในแก้วสภาพเขาก็เป็นแก้ว ใช่ไหมฮะ ถ้าอยู่ในโอ่งสภาพเขาก็เป็นโอ่ง ความหมายของ ราศีกรกฎ นะคะยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งอ่อนไหวใหญ่เลยถ้าเป็นผู้ชายเขาก็เป็นคนลักษณะแบบ อะไรฮะแข็งนอกอ่อนในลักษณะข้างนอกหูดูแข็งแกร่งแต่มันไม่ใช่นะคะแต่จะให้แม่นยำอีกทีมันต้องมีดาวเราต้องดูดาวใน ลัคนาเขาคือผูกดวงถ้ามีดาวอย่างอื่นมาดาวบาปพระเคราะห์ดาวที่แข็งมารวมอยู่ใน ราศีกรกฎเขาก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น นะคะอันนี้พูดถึงโหราศาสตร์นะคะ จริงๆในการพยากรณ์เนี่ยถ้าเราใช้หลักโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีความ แม่นยำในเรื่องดาวมากขึ้นทำให้เรา รู้ว่าชีวิตเราในช่วงเดือนเนี้ยอะไรที่ดาวอะไรที่ อยู่ในสภาวะช่วงของเราในช่วงนี้เราจะต้องทำยังไงก็ดีค่ะสำหรับเป็นการใช้ชีวิตของแต่ละเดือนของคนชาวราศีได้ใช่ไหม ทีนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็นดาวจันทร์ใช่ไหมฮะทีนี้ดาวจันทร์น่ะมันก็ไม่มีในลัคนาไงเพราะว่าดาวจันทร์ก็เดิน2วันครึ่งต่อ1ราศี นะคะฉะนั้นคนราศีกรกฎอ่ะเขาก็ต้องตามน้ำอ่ะเพราะเขาเดินเร็วอ่ะตนุรักษ์เขาเดินเร็ว2วันครึ่ง2วันครึ่งใน1เดือนเนี่ยเขาจะเดินครบทุกราศีเลย คนราศีกรกฎ นะคะเขาธาตุน้ำ ทีนี้พอเรามาดูเนี่ยเอาเราพยากรณ์ไม่ได้มันเป็นยังไงอ่ะเราก็มาดูในราศีธาตุน้ำเขาเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะ ช่วงเนี้ย ชาวราศีกรกฎน่ะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ อ่อนไหว เพราะเขามีพระเกศในราศีธาตุน้ำนะ ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าอยากไปทำบุญอยากไปไหว้พระนะคะเจอสิ่งอะไรที่มันแบบ แปลกๆเหมือนโบราณนะคะเจอสิ่งมองไม่เห็นฝันแต่สิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ ฝันเห็นเทวดาเห็นผีไปเรื่อยในช่วงนี้ทำบุญค่ะ ควรจะทำบุญในราศีกรกฎนะเพราะว่าในธาตุน้ำก็มีพระเกศทีนี้พระเกศเนี่ยเขาอยู่ในนวางเลยเขาอยู่ในนวางของดาวจันทร์ด้วยเห็นไหมสัมพันธ์ถึงลัคนาตัวเองมากที่สุดเลยและสัมพันธ์ถึงปัตตนิ นะคะเพราะว่าในพระเกศเขาอยู่ในนวางจันทร์เสาร์ที่เล็งอยู่เขาก็อยู่ในนวางจันทร์ เห็นไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเรื่องหุ้นส่วนเรื่องเพศตรงข้ามนะคะอาจจะต้องมีการพัดพรากกับเพศตรงข้ามกับคู่ไปชั่วระยะหนึ่งอะไรเงี้ยหรือมีความทุกข์กับความรักกับเพศตรงข้ามกับคู่ไปเรื่อยในช่วงจังหวะนี้นะคะอ่อนไหวจิตใจอ่อนไหวง่ายก็คือดาวจันทร์เนี่ยมันก็อยู่ดาวจันทร์นะคะและยิ่งจันทร์เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยที่เล็งอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยค่ะ เขาไปอยู่ในระหว่างของดาวจันทร์นะคะและเสาร์ช่วงนี้เดินผิดปกติด้วยไงก็คือเกี่ยวกับหุ้นส่วนเกี่ยวกับคู่เลยแหละในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ใช่ไหมฮะ เสาร์เป็นอย่างนี้นะคะช่วงนี้จิตใจแบบอ่อนไหวด้วยทุกข์ด้วยนะคะ ชาว ราศีกรกฎช่วงนี้เป็นแบบนี้ก็ควรจะเพราะสำคัญถึงพระเกศพระเกศนี่ก็คือไปไหว้พระไปทำบุญอะไรเยอะๆค่ะ นะคะ แล้วทีนี้อยู่ใน ภพปุตตะก็ราศีธาตุน้ำเหมือนกันปุตตะ นะคะควรจะ ตอนเนี้ยอยากจะทำอะไร สิ่งใหม่ๆให้กับเด็กไปทำบุญกับเด็กได้ค่ะไปทำบุญกับเด็กเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ศพที่ไม่มีญาติที่เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะดีเพราะว่าเขาสัมพันธ์ถึงพระเกศ นะคะในช่วงจังหวะนี้จริงๆก็บอกกันมันสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องคู่เลยค่ะแล้วเรื่องหุ้นส่วนด้วยนะเราจะมีความทุกข์ นะคะในเรื่องนี้ก็บอกไว้เลยความรับผิดชอบมากขึ้น นะคะ ทีนี้เนี่ยดาวการเงินเนี่ยค่ะดาวอาทิตย์เห็นไหมเจ้าเรือนกระดุมพระ นะในช่วงต้นเดือนเนี่ย เขาจึงจะอยู่ในอลิเห็นไหมฮะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจรอยู่ใน ภพของดาวพฤหัสซึ่งเป็นอลินะคะ การเงินในช่วงต้นเดือนเนี่ยค่ะ ก็คงจะ เหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังดีค่ะเพราะอยู่ในเรือนของพระหัสถึงอลิแต่ก็มาเป็นพระหัสอยู่ในสุภะนะคะการเงินที่เราจะได้เนี่ยต้นเดือนมันอาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้ก็คงรอให้ดาวอาทิตย์ย้าย ก็คือประมาณวันที่15มกราคม นะคะ ก็น่าจะดีขึ้นก็มาอยู่ร่วมกับศุกร์ด้วยเห็นไหมศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไรฮะศุกร์เป็นเจ้าเรือน พันธุ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมฮะ ในราศีกรกฎไม่ใช่จะมีแต่สิ่งไม่ดีแต่มันสิ่งดีๆเขาก็รออยู่เหมือนกันแต่มันก็จะมีอะไรเกี่ยวกับความรับผิดชอบเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความทุกข์นี่แหละค่ะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องในบ้านด้วย นะฮะถ้ามาพูดถึงในช่วง กว่าจะได้เงินเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วง กลางเดือน นะที่จะได้เงินคนที่มีความรักอะไรจะได้เงินจากเพศตรงข้าม หลังกลางเดือนไปแล้ว นะคะในนี้เขาก็บอก หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะจะได้ ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี ในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมนี้ นะคะในการเงินความรักทีนี้มาพูดถึงเรื่องงาน นะคะ งานเนี่ย ในเรือนกัมมะเนี่ยเขามีดาวราหูกับมฤตยูเห็นไหมฮะ ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยดาวมฤตยูรออยู่ดีนะคะใช้ได้ นะคะก็จะดีเพราะมฤตยูเขาอยู่ในระหว่างของดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นโจโรฤกษ์คือในเรื่องงานเนี่ยตอนนี้ทำอะไรเราต้องมีการแข่งขัน เราก็ต้องมีการแข่งขันกับเขานะคะต้องสู้ต้องแข่งขันกับเขานะคะ ต้องนะไม่อย่างนั้นอาจจะไม่สำเร็จแต่ถ้าเรามาทำแบบ ใน เชื่องช้าเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหนื่อยๆไม่ได้นะคะบอกเลยเพราะอยู่ในโจโรฤกษ์โจโรฤกษ์นี่ก็คือฤกษ์แข่งขันทำอะไรต้องเร็วต้องไวอันนี้เขาบอกเลย ใช่ไหมดาวราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนอะไรเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะเห็นไหมฮะมรณะ ทีนี้มาอยู่ในกัมมะมรณะกัมมะ นวางอาทิตย์ซึ่งเป็นกระดุมพระได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยก็บอกว่าชาวราศีกรกฎจะได้งานต่างประเทศงานทางไกลแบบใหญ่ๆนะ ค่ะแบบใหญ่ๆเขาเอามาให้มีคนเอามาให้เรา ทำ นะคะเพราะว่า ในกรรมะเขามีดาวราหูราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะเห็นไหมคะราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะทีนี้กรรมะมรณะเนี่ยมันก็สัมพันธ์ถึงงานทางไกล นะคะงานทางไกล นะกระดุมพระด้วย อยู่ในนวางของอาทิตย์ซึ่งเป็นมหาอุดกระดุมพระโหเงินที่มันจะไม่ได้ได้เงินจาก มีการสูญเสียไปแล้วแล้วจะได้เงิน ก็เพราะว่าจะได้ลาภจะได้เงินนะคะจะได้งานเข้ามาคนที่ไม่มีงานเดี๋ยวก็จะเรียกให้ ไปทำงานนะคะจะมีงานให้ทำหรืออาจจะเป็นงานที่รับจ็อบพิเศษก็ได้นะคะชาว ราศีกรกฎ นะแต่ทีนี้เสาเดี๋ยวเขาก็ยังเล็งอยู่เป็นพินทุบาทศุกร์เนี่ย ศุกร์ในช่วงต้นเดือนก็พินทุบาทรวมกันใหญ่เลยทุกข์ นะศุกร์กับเสาเป็นดาวคู่ทุกข์ คู่ระทมขมขื่นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องในบ้านเรื่องครอบครัวก็ต้องทนนะแต่การเงินดีนะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีแต่ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ต้องทำใจให้ได้นะแล้วก็ทุกอย่างก็จะดี นะคะ ก็จบเดี๋ยวจะย้อนเข้าไปคุยอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็จบ ชาว ราศี กรกฎไปแล้ว นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ